ความหมายจังเลย อะไรคือกิวกิวคะ
ปิ้งย่างไงคุณ
ไม่มีไม่มีไม่มี
คิดไม่ออก
ครับผม
ไม่ภาษาเกาหลีแปลว่าปิ้งย่าง
อ๋อเหรอคะกิวกิว
ใช่ ใช่
อ๋อ grill grill ที่ปิ้งปิ้งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ grill ใช่โดยเฉพาะเอ็ม
ไม่ไม่
ดี ที่นี่ชอบมาก grill เลยไม่
ผมตั้งเองเนี่ยนะครับ
กิวกิว
นะ
ไม่
โดนแซวเขิน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบ
น้องกิวกิว
ผมลืมบอกไปเดี๋ยวรอบชิงชนะเลิศ เอ็ม ดี จะมาโชว์บทเพลงหนึ่งบทเพลง นะเดี๋ยวรอฟังท่านท่านอาจารย์ท่านอาจารย์เคยเจอ เอ็ม ดี ผมยังฮะ เนี่ย เอ็ม ดี ที่บริษัทฟูลเฮ้าส์เคยเจอปะ ไม่เคยนะครับเดี๋ยววันสุดท้ายเลยครับเขาโชว์เพลง นะฮะดี <laughs> กดดัน เอ็ม ดี ก่อนนะ เอ็ม ดี อยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวไปซ้อมเดี๋ยวเย็นนี้ไปซ้อม
เอ็มเอ็มดีแอบยิ้มอยู่ค่ะ
เมื่อเมื่อคืน เอ็ม ดี ซ้อมบนเวทีนี้เองนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์คลิปให้ดู นะฮะนะจอเครื่องเสียงอ่ะ
คนที่สามน้องกิวกิวนะคะจากโรงเรียนอนุบาลทองสตาร์
ครับผม
นะคะเด็กหญิงกวิศราสงวนรัตน์นะคะมาพร้อมกับเพลงรอทำอย่างนั้นกับเธอ
ของใครครับ
ของคุณเอิญสุรติการ
ของคุณเอิญ อ๋อนะครับอ่ะตบมือกิวด้วยค่ะ
ปรบมือให้น้องกิวกิวค่ะ
เช้าตื่นมามีกันสายแรงของวันโทรส่งแรงใจ อยู่ด้วยยามไม่สบายเกี่ยวก้อยกันได้ต่อสายตาคนเลิกงานหยุดรอเคียงกายคอยกางร่มให้เมื่อเดินฝ่าฝน ไปเที่ยวสักปีละหนทานข้าวสองคนตามบางเวลา คอยส่งใจห่วงหาอยู่ในสายตาของความห่วงใย จำวันสำคัญกันได้และคอยใส่ใจอย่างเห็นคุณค่า อยู่ในบอกกันที่รู้เคียงข้างเมื่อสู้เมื่อเจอปัญหา ที่เป็นคนพูดคำว่าหลับฝันดีนะก่อนนอนทุกวัน อยากทำอย่างนั้นกับเธอ วาดไว้เสมอถ้าบุญเราไต่ถึงกัน รอทำอย่างนั้นกับเธอ หวังไว้เสมอถ้าเราได้เกี่ยวก้อยกันจริงๆนะกล้ารับปาก ถ้าหากสอบเป็นแฟนผ่านทุกอย่างที่กล่าวมานั้น จะรอไว้ทำกับเธอ ซาดาซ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 าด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 า ซาดาซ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 าดาดาดา ไม่รู้จะมีสิทธิ์ไหมเพราะแค่คิดไปก็ไกลเกินฝัน สายตาพอได้พบกันแต่สายใจนั้นหากันไม่เจอ เพราะคนที่คอยยืนบังสองเราจึงแยกทางกันเสมอ แต่ยังฝันไว้จะเจอมีสิทธิ์เรียกเธอที่รักสักวัน อยากทำอย่างนั้นกับเธอ วาดไว้เสมอถ้าเราไทยถึงกัน รอทำอย่างนั้นกับเธอ หวังไว้เสมอ ถ้าเราได้เกี่ยวก้อยกันจริงๆนะกล้ารับปากถ้าหากสอบเป็นแฟนผ่านทุกอย่างที่กล่าวมานั้น จะรอไว้ทำกับเธอ อยากทำอย่างนั้นกับเธอ วาดไว้เสมอถ้าบุญเราไต่ถึงกัน รอทำอย่างนั้นกับเธอ หวังไว้เสมอถ้าเราได้เกี่ยวก้อยกันจริงๆนะกล้ารับปาก ถ้าหากสอบเป็นแฟนผ่านทุกอย่างที่กล่าวมานั้น จะรอไว้ทำกับเธอ
เสียงปรบมือให้กิวกิวอีกสักครั้งครับผม